สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเด้อมื้อนี้ก็ มาพบมาพ้อกับสาวกอคนเก่าคนเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาอันพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปเก็บปลานะอีพ่อเนาะอีพ่อเราจูบน้องน้อง เป็นน้องที่สองน้องมักใหญ่ๆเนาะพี่น้องสาวกอก็สิพาไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปเก็บปูเก็บปลานำกันเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่เที่ยงอยู่ทันได้ไปพี่น้องกำลังสิย่างไปเนาะ มื้อนี้ถ้าผู้ใดบ้างก็มาเก็บปลาซอยนำสาวกอไหลเด้อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิไปเนาะไปพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันสาวกอสิพาไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างไปสิสาวกอก็สิไปหนองเนาะพี่น้องกำลัง ย่างไป อีพอแล้วก็จูบบกแต่เช้าเลยพี่น้องแต่ว่า ก็กำลัง ลงเก็บเนาะ หัวสาวกอ อืมก็ฮอดน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนนี่ก็คือ เพิ่นมาเก็บปลา
อาติ้วไปใส่
ซอย แม่ไปหาหน่อไม้
อ้าวว่าจะรับผักปลา ตอนเว้นได้
กำลังลงเก็บเนาะ
เจ๊เจ๊มาเจ๊มากินใส่
ไปป้อนของมาให้ เจนเนี่ยต่อ อีพ่อเราเก็บ น้องต่อก็ลงเก็บ
โดหนึ่งโดอันนั้นต่อปลาคอ เอาโดหนึ่ง บัดมือบัดมัน
ประมอนเรามาซื้อปลา
โบกแดด ตัวใหญ่แน่
แดงมาเก็บปลาแดง เก็บปลาเด้อพี่น้องมัน คือบ่เห็นบ่มีซ้ำน้องตัวนั้นซ้ำ
เอา อ้าวปลายังปลา มียาเกียค่ะยา
ตอนนี้ฮะกะได้น้องเจนมาเก็บปลาซอยพี่น้อง <laughs> อู้ หัวแนมว่าเนเต้ อะไร น้องต่อกำลังถอกปลา บ่หลายเนาะ ตัวนี้ ปลานิลกับปลาปาก ตัวนี้ปลาคอ
สบายดี
<laughs> สบายดีเป็นหาง <laughs> ปลานิ่นกับปลาปากพี่น้องปลาข้อบ่ได้ตัวใหญ่ซ้ำตัวน้อยๆจับขังเดี๋ยวจักหน่อยเช้าก็เสียไปปล่อยเนาะอีฟอดอกกะยังลงเก็บคนเดียวอยู่พี่น้องน้องมาน้องมากินใหญ่หนึ่งแต่ว่าปลาน้องใหญ่ซื่อๆบ่มีปลาหลายดอกพี่น้องสู่น้องเบืองหัวหน้าตัวนั้นบ่ได้ซ้ำแต่ก็พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อมาเก็บปลาน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อจีปลาเผาปลากินน้ำเด้อพี่น้อง
ตัดเสือสิไปขวดดู
ถือของของดอย
กองโล
อยู่ในเหอยังบ่ทันได้เอาขี้เหอเตอเตขึ้นซ้ำพี่น้องพอเราก็ยังเก็บอยู่เนาะ
จบแล้ว
ระวังเด้อปลาดุกค่ะ
อร่อยปลาดุก
ปลาหยังปลาขะแยง
อืมผมมีหนวดนี่มันคือปลาอะไร
ถอกปลาลงอันนั้นพี่น้องถอกปลาใส่ของด้วยปลามันอยู่ในโกน
จุดจุดผมมีหนวดโอ้โอ้
อยู่หัวหายไปนะเขางามเนาะพี่น้องงามอยู่
สาวกอกระทายอย่างนั้นแหละพี่น้อง
นี่เป็นจักที่ใส่จูบน้ำขึ้นมาเนาะพี่น้องห้องยังแดงนี่เป็นจักที่ใส่จูบน้ำขึ้นมาจูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงห้องเนาะพี่น้องปล่อยลงห้องมันก็ลงหนองซออีพ่อเรามานอนเผาปลามคืนบ่นอนดอกหลังไผ่ดังยังเรียบร้อยปลายังหันเจนปลาขอพอเราจะปลาลูกคอยว่าคอยซีลงไปเบิ่งเนาะพี่น้องจักหน่อยก่อนคอยยานปลาลูกน้องมักง่าย
ว่าจ้อยปลาปลาจะตายนี่
แต่ว่า เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ปลามัน อันนะ อะไรมันสิลงน้ำบ่จักอันนั้นจับเอาไว้ไว้
โอ้โคตรจับปลาเออ
จับไว้ไว้เด้อติ มันสิลงห้องเลิกหั่นน่ะ
มึงคอยแล้วต่อยจะปลาดุกเด้อ
จับขึ้นมา
บ่ได้อะ
เพิ่นสิไปลักปลาข้อยบ่จักพี่น้อง โอ้ได้กำลังได้ปลาคอตัวหนึ่ง ยกขึ้นเบิ่งหา ไปใส่ของพี่น้อง สากันยังไง ได้บ่ผู้นี่ ได้แต่ปลากระเดือด เต่าจ้อยเนาะพี่น้องเพิ่นมาเก็บปลาซอย
จอยมาจับหน่อยจอย อีหยังอย่าไปเมื่อสีไปจับไป นะเพิ่นก็ได้ แล้วก็สีคือกัน เดสบี
เสร็จแล้ว
จับหางตัวฟู เสี่ยว นี่นะเซลเออนี่ก็ได้ ปลานี่ ปลาใช่สิ
ฮันเดต่อปลาดุกต่อ ฮันเด
เซลเอาปลาดุกกูเซล
ฮันเดฮันเด
เอ้ยอย่าสิบอกนะฮะเนี่ยนะมันเจ็บ
กินมาซอย เซาก็บ่ได้ลงไปพุ่นมันก็เลยแบบบ่ได้อยากยินเสียงปานใดหั้นนะเนาะทุกคน
มึงจะไปสั่นนะจอย
เพราะว่าอยู่เทิง
บ่ลงซื่อ
ต่อสาหร่ายแล้วบ่ปลาคอ
เจ้าเลย
ได้ไผมาเก็บปลาซอยไหนคือได้คน ซื้อจังได
ปลาซอด
ซื้อจังได
ซื้อปลาซอด กับปลาข้อ
หมู่เจ้าชื่อจั่งใด
ไอ้กองไซซิว
แล้วก็ไผแหน่
เจน
แล้วก็
เจนจี
แล้วก็ไผอีก
เชแนล
ฮะ
เชแนล
<laughs> ชื่ออลีหั้นนะ
จอยใจดี
โอ้ เจ้าเลยซะ
ต่อไซซิว
<laughs> ต่อขี้คร้าน
เบาได้เบาหรือต่อ ฮะ เบาได้เบา
บรรยากาศตอนเก็บปลาอยู่หนองเนาะพี่น้อง ก็หาคนหกคนนี่แหละ
กูปลาสอด
ปลาอิหยังปลาสอด
อ๋อตกใจหนัก
ปลาอดีบ่ ปลาตัวใหญ่อดี
ปลาสอด เฮ้ยอยู่นี่ต่อ ปลาสอดเสียว
จับเบิ่งหันจับเบิ่งหันเท้าจ้อยจับเบิ่งเท้าจ้อย
เห็นว่าปลาอยู่ พี่ ลองปลาสอด ต่อไปเลยต่อปลาคอ นี่ปลาสอด
เท้าจ้อย เพิ่นได้ปลาคอใหญ่ เพิ่นดีด
น่าเชื่อกูเหี้ย
ท่านไปอะไรเป็น ท่านท่านท่านตั้งคืนตัวนี้
เอาคืนจ้ะเฮ็ด ลูกใจ ปลาสอดใจ
ตั้งคืนก็เก่ามันขืนจะเห็นสบาย เห็นสูงกว่านั้น สีฟ้ากันนั่นป่า
เอาหัวคืนแม่มันใจ
เอาหน้าหันเจนเนี่ยเนี่ยเจน ในกระปุกตัวนั้น
เนาะพี่น้องปลาสกก็สิเอามาคังปลานิลกับปลาปลา
เดี๋ยวไปเอาเกลือจ่อย
จ้า
เอาเกลือว่าไปหาปลาเมื่อน้ำ
เออหามปลาเมื่อตัวนั้นปลาดุกหามเมื่อให้ข่อย
ก็
เอาเกณฑ์ก็
มาหาปลา
ไปนะทุกคนเฮาก็สิเมื่อเนาะเอาปลามาขังก่อน ก็ก็เอาปลามาขังเนาะพี่น้องเอาปลาขึ้นมาขังเป็นที่เรียบร้อยนี่เด้ปลาแล้วก็มันตายเบิดเป้ามันตายเบิดเนาะทุกคน ปลานี่มันมันบ่ทนดอกเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ เจ้าก็กสิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละแต่ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องเนาะ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกอแน่เนาะเป็นกำลังใจให้สาวกอแน่พบกันใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย